หอฉินเจิ้ง เจ้ากล้าดีมากนะ ทำไมข้าจึงมีลูกที่ไร้ประโยชน์เช่นเจ้า เช่นนี้ ท่านพ่อ ข้าไม่ได้ตั้งใจทำเรื่องผิด น้องสี่ก็เตะข้า เขาก็สมควรถูกลงโทษ ข้าว่าเขาถีบเจ้าเบาเกินไปเสียอีก ทำให้เจ้ายังมีหน้ามาคุกเข่าอยู่ตรงนี้ ฮ่องเต้ โชคดีที่องค์ชายสี่ได้ให้ทหารรักขาเซียนหยุนซวนไว้แล้วขอรับ ข้าได้ทำการตรวจสอบทั้งในและนอกตำหนัก ของทุกอย่างในตำหนักของเทวีถูกโปรยยาพิษเอาไว้ คนในตำหนักก็ถูกทำร้ายจนสลบไป หากองค์ชายเซินไม่ได้ตั้งใจ ทำไมจะจัดการกับเรื่องอย่างนี้ได้อย่างระมัดระวัง หัวหน้าผู้ตรวจสอบ หลี่หยวน ท่านพ่อ ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าต่อไปข้าจะเปลี่ยนแปลง จากการตรวจสอบ องค์ชายเซินได้ซื้อตัวหญิงสาวในตำหนักเซียนยุนซวนคนหนึ่ง เพื่อมาทำสิ่งนี้ ตอนนี้กำลังร่ำไห้คร่ำครวญอยู่ด้านนอกขอรับ สาวใช้คนนั้นฆ่าไปด้วยการยิงเป้า ส่วนซวนเหยียนทำตัวซ้ำส่อน ไม่มีระเบียบ ข้าขอสั่งให้ ทูลฮ่องเต้ พระสนมหลง รออยู่ด้านนอก อยากขอพบพระองค์ขอรับ มาได้จังหวะพอดี เรียกนางเข้ามา ข้าขอตัวก่อน ท่านแม่มาช่วยข้าแล้ว ฮ่องเต้ ไม่ทราบว่าเหยียนทำเรื่องอะไรผิดหรือเจ้าคะ ทำให้พระองค์ถึงได้ทรงกริ้วเช่นนี้ เจ้าก็ดูเองเถอะ ข้าดูจนเวียนหัวไปหมดแล้ว สมควรจะถูกส่งไปอยู่ที่วัด เพื่อให้เขาสั่งสอนเสียหน่อย ท่านพ่อ ข้าสำนึกผิดแล้ว เจ้าเด็กบ้านี่ ชอบทำให้ข้าวุ่นวายเสียเหลือเกิน ข้ารู้ว่าครั้งนี้เหยียนทำเรื่องผิดมาก แต่ท่านช่วยเห็นแก่ที่ข้าดูแลท่านมาหลายปี ข้าขอร้องให้ท่านลดโทษให้เขาด้วยเถอะ อีกทั้งเรื่องนี้จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เกรงว่าข้าเกรงว่าจะทำลายชื่อเสียงของเทวี ทุกคนก็จะหัวเราะเยาะวังหลังเอาได้ เจ้าสั่งสอนลูกไม่ได้ แม่อย่างเจ้าก็มีความผิดเช่นกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่ต้องมาช่วยข้าจัดการเรื่องในวังหลวงแล้ว เจ้าดูแลลูกชายของเจ้าให้ดีดีกว่า ทูลฮ่องเต้ ฮ่องเต้องค์ชายหมินจิ้นบอกว่ามีข่าวจากทหารฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้ อยากจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ให้เขาไปรอที่หอหยางซิน ส่วนเจ้ากลับไปที่ตำหนักของตัวเองแล้วสำนึกผิด ไม่อนุญาตให้ออกมาจากตำหนัก ดูสิว่าเจ้าทำอะไรลงไป รีบกลับตำหนักของข้าเดี๋ยวนี้ น้อย พังแล้ว พังหมดแล้ว